วันนี้วันนี้จะพาท่านไปดูว่าเขาทำอะไรกัน ตอนนี้
บอกให้ใช้รหัสมือมันใช้เสียงบริยินดอก ไปซ้ายไปขวาชี้ได้ไหมล่ะ ไปมาไปก่อนครับ
ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้ไปตลาดนะคะ เรามา มาดูมาดูว่า เอ่อ ในนี้เขาทำอะไรกันนะคะว่า นี่มีป้ายชื่อติดรถว่าอูดิดเซอร์วิสนะคะเขากำลังจะทำอะไรกัน โอ้ เขากำลัง
เดินหน้าเดินหน้า
นิดนึง โอเค เขากำลังจะทำอะไรกันคะเนี่ยรถจะพ่วงกันไปไหนคะ มาเอามาดูกันค่ะมาดูกันวันนี้วรดาไม่ได้ไปตลาดนะคะ มาดูกันว่าเขาจะทำอะไร เออ เออนายช่างใช่ไหมคะ
ครับ
เหรอนายช่างนายช่างอูดิตเซอร์วิสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้รถจะเอาไปไหนคะเนี่ย เห็นพ่วงกันนี่
ทำช่วงล่างเสร็จแล้วจะไปต่อไปทำระบบไฟต่อที่ร้านระบบไฟข้างนอกครับ
โอ้ โอ้
รถนี่มาจากเชียงใหม่ครับ
เหรอแล้วเขาเอาไปทำอะไรรถเล็กๆเนี่ย
ขับพาครอบครัวไปเที่ยวแคมปิ้งนั่งจิบ กาแฟเย็นๆตามริมเขาบางทีก็ไปช่วยอุทกภัยน้ำท่วมทั่วไปครับ
อ๋อ ดูเล็กแต่มีคุณภาพนะคะรถดูนะคะ ไม่ได้ธรรมดานะคะ ดูเล็กๆนี่ความฝันของวรดานะคะ อยากได้รถอย่างนี้ แต่ไม่มีใครขายให้นะคะ อันนี้เป็น เป็นรถโบราณที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้รถนี้แต่ตกแต่งใช้งบประมาณเท่าไหร่นายช่าง
หลายแสนอยู่ครับ
นั่นเห็นไหม นี่คือความฝันของเรานะคะ
อันนี้อันนี้พิธีลากแบบ สูตรเฉพาะของทางช่างนะครับ ไม่ได้ใช้คนขับนะครับ
อ๋อดึงไปเลย
ดึงไปเลี้ยวได้เองครับ
โอเค อันนี้จะเอาไปขึ้น
จะทำระบบไฟ
ระบบไฟโอเค สุดยอด bye bye รถคันนี้ตกแต่งมาหลายแสนนะคะ เล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วเห็นไหมคะ นี่ทำด้วยช่างฝีมือช่างดิดสกลนครนะคะ เป็นน้องชายนะคะ โอเคเดี๋ยวเขาจะโยกไปเองนะคะ เห็นไหมคะ ลากไปอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะทำด้วยช่างฝีมือ
ไปแล้วครับ
โอเค
ลืมมาเบรกมือลง
ต้องปล่อยเบรกมือทุกอย่างนะคะเขาจะดึงพ่วงนี่ค่ะ ด้วยฝีมือของนายช่างคนนี้นะคะ น้องชายเก่งมากไปแล้ว จะดึงไป ทำไฟนะคะ เล็กอย่างนี้แต่แข็งแรงลุยน้ำลุย ขึ้นป่าเห็นไหมคะ เข้าไป แน่ ไปแล้ว อันนี้ก็นี่มานี่ก็มาเห็นไหมคะทำช่วงล่างทั้งหมดนะคะ มายกสูงนะคะ พวกนี้นะ จากรถต่ำๆเห็นไหมคะต่ำๆมายกสูงนะคะ มีแต่นายช่างผู้ฝีมือนะคะนี่ทำนี่ก็นายช่างมือเอกเลยนะคะนี่สุดยอดนะคะ ดูมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะนี่มีเด็กๆทำเห็นไหมคะนี่ งานแต่ละอย่างเนี่ยงานฝีมือนะคะ งานฝีมือ อันนี้ก็เด็กๆนะคะกำลัง เป็นงานผลิตของอูดิตเซอร์วิสนะคะ ช่างดิดนะคะ น้องชายที่สกลนครนะคะ วันนี้วรดาไม่ได้ไปตลาดเนาะก็เลยมีโอกาสนะคะ จะมารีวิวให้ท่านดูเห็นไหมคะรถแต่ละคันนี้ แต่ละคันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้นับอ่าแสนเดียวนะคะ หลายแสนนะคะ ที่มาตกแต่งทำอันนี้ก็เป็นรถ ที่น้องชายสร้างขึ้นเองนะคะรถคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์นะคะ รถยนต์แท้ๆเลยนะคะ เอามาสร้างเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะนี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์เขาเรียกสามล้อนะคะขี่ ไปได้ครบหมดนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะไปภูเรือภูเขียวภูเวียงไปได้หมดนะคะ จะมีอยู่สองคันเนาะ คันหนึ่งเอาไปจอดไว้อู่ไหนแล้วไม่รู้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รถนี่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นงานฝีมือของช่างดิดนะคะ สกลนครล้วนๆนะคะ คือน้องชายนะคะเนี่ยฝีมือของเขานะคะ เขาเป็น คนที่แบบมันสมองดี แต่ก่อนเขาก็ค้าขายเหมือนกับวรดานี่แหละ แต่เขาใจไม่ชอบเขาก็เลยออกมาทำอู่รถ เดี๋ยววรดาจะพามาชมนะคะ บริเวณอู่เห็นไหมคะรถแต่ละคันนี่หลายแสนนะคะ ที่มาทำ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ อันนี้ก็เป็นรถเอามาตัด แล้วก็มาวางเครื่องใหม่นะคะ มาตัดมาวางเครื่องใหม่ทุกชิ้นทุกอัน เป็นงานฝีมือล้วนๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยมีคนงานมีเด็กเขาทำ ทำด้วยงานฝีมือล้วนๆเลยนะคะ เห็นไหมอะไหล่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือน้องชายแท้ๆเลยนะคะ อย่างนี้เห็นไหมคะรถเนี่ยเป็นรถรถลงแข่งโดยเฉพาะเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยก็ส่งมาทำนะคะทำช่วงล่างนะคะทำช่วงล่างเห็นไหมคะทำช่วงล่าง ช่วงล่างยกสูงเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นรถธรรมดาของเรานะคะ แต่เวลามาตกแต่งจะเป็นรถที่แบบ ลุยๆนะคะ เข้าน้ำขึ้น คันนี้นี่หมดหลายแสนมากนะคันคันนี้เห็นไหมคะ มาหลายรอบแล้วนะคะ คันนี้อยู่สกลนครนะคะวรดาเข้ามาเห็นเข้ามาทำหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้ ช่างดิดเอารถออกไปแล้วไม่ได้มีคนบรรยาย เดี๋ยววรดาจะพาท่านมาชม นี่เห็นไหมคะเจ็ด เจ็ดอะไรเนี่ยสี่เจ็ดสี่นี่ เป็น ทะเบียนประมูลอย่างดีเลยนะคะ เนี่ย รถแต่ละคันนี่หลายแสนนะคะ ที่เข้ามาทำนะคะเห็นไหมคะ แต่ละคันนี่งานฝีมือล้วนๆเลยนะคะ ช่างดิดสกลนครนะคะ เป็นน้องชายนะคะ ที่เขาทำเนี่ยช่างดิดสกลนครเนี่ยนะคะนี่ นี่ค่ะนี่อันนี้ก็เข้ามาทำนะคะ รถอันนี้คือรถสปปลาวนะคะ นี่เข้ามานะคะนี่เข้ามาทำอันวินตัวนี้นี่ วินตัวนี้นี่ หลายบาทนะคะไม่ใช่ว่าเป็นร้อยนะคะนี่ เรียกว่าหลายพันหรือหลายหมื่นนะคะตัวนี้วินวินตัวเดียวนี่นะคะไปดึงนะคะดึงเวลารถติดตมติดลมอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ย สุดยอดนะคะนี่คือบริเวณอู่ของเขานะคะเขาจะทำทุกวันแบบนี้แหละค่ะมีรถคันโน่นคันนี้เข้าไปมานะคะนี่เป็นอู่เป็นของน้องชายนะคะนี่อันฝั่งนี้ก็เป็นบ้านของวรดาหลังเล็กๆนะคะทีนี้อันนี้เป็นบ้านน้องชายนะคะที่เขาอยู่แบบ ครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นของเขานะคะนี่ค่ะ เขาจะอยู่ครอบครัวแต่ก่อนบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของวรดาเนาะวรดาขายน้องชายก็เลยขึ้นมาซื้อฝั่งนี้นะคะเห็นนะคะตอนนี้เราก็มา ที่อยู่ของเขาก็มากินข้าวแบบนี้นะคะ อันนี้เวลาเขาไปเที่ยวเขาก็เอาคันนี้ออกไปนะคะ ออกไปขี่รีแลกเวลาฝนไม่ตกนะคะ รถแบบนี้ หาในประเทศไทยนี่น้อยคันนะภาคอีสานรู้สึกจะมีแค่สองคันนี่แหละค่ะของน้องชายที่เขาสร้างเองเนาะ อันนี้เป็นด้านกินข้าวของเขานะคะเวลากินข้าวก็มานั่งกินตรงนี้วรดาก็อยู่บ้านตรงนี้นะคะนี่ก็ลงมากินข้าวด้วยกันนะคะพี่น้องก็มาอยู่เป็นบางเวลาเนาะบางเวลาเราไม่มีเวลานะคะเราก็กินไข่กินมันเนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องนอนวรดานะคะฝั่งทางนี้นะคะมีแอร์นะคะเป็นของลูกชายยาวไปนู่นนะคะ เพราะเราก็อยู่แบบกันบ้านๆนะคะอยู่แบบ พี่น้องเราจะเป็นคนแบบนี่เห็นไหมคะ เราจะไม่ใช่หวือหวาที่แบบ ออกเหมือนกันแต่เราไม่ได้ว่าออกแบบ เยอะมากเราออกที่พอประมาณพอดีพอดีนะคะที่กำลังเราเห็นไหมคะ อันนี้ก็รถนะคะอันนี้บริเวณนะคะวันนี้วรดาไม่ได้ไปตลาดมีโอกาสก็มาให้ท่านชมนะคะว่ากิจการของพี่น้องเราในตระกูลเรามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นด้านในอู่อู่ดิบนะคะสร้างแต่จะมีหน้าร้านของหลานชายอีกนะคะวันนี้หลานชายก่อนอะไรยนต์ก็เป็นร้านอีกนะคะแต่วันนี้อยู่ร้านข้างนอกวรดาไม่ได้ออกไปเพราะวันนี้ก็อีกงานหนึ่งละค่ะที่วรดาจะได้ไปเป็น แม่แรงไปให้กำลังใจลูกหลานนะคะหลานจะให้จะได้ลูกวันนี้นะคะแฟนของกรอะไรยนต์นะคะวันนี้ก็จะได้ลูกที่โรงพยาบาลได้ตอนประมาณบ่ายโมงวรดาก็จะลงไปนะคะไปดูลูกหลานเขาเข้าไป เข้าห้องผ่าตัดวันนี้นะคะบ่ายโมงก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงเนาะเพราะว่าเมื่อวานวรดาก็ไปคุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอก็ตอบเราแบบนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะลงไปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าท่านอยากท่านใดอยาก อ่าเข้ามายกรถ รถสูงรถต่ำเป็นงานสร้างนะคะให้ Google เข้ามาเลยนะคะใน Facebook หรือในเพจช่างดิษฐ์ได้นะคะเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะคะเจอกันค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุก